สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้เนี่ยจะพามาชมรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยผมเพิ่งขับกลับร้านมาเมื่อกี้เองเลยนะครับ บอกเลยว่า feeling จัดเต็มนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ เบรกทำงานปกตินะครับ รถไม่มีปัญหาใดๆเลย เครื่องแน่นๆ ฟิตๆ วิ่งพุ่งเป็นจรวดเลยนะฮะคันนี้นะครับ เครื่อง1,800นะ ตัวท็อปสุดตัว V เช่นเดิมนะครับ คันนี้ไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะครับ เพิ่งเข้าแตะร้านเมื่อกี้เรื่องราคาเนี่ยผมยังไม่แน่ชัดนะ เดี๋ยวถ้าได้ราคาที่แน่ชัดเนี่ยผมจะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อ่านกันนิดนึงแล้วกันนะครับ หรือว่าโทรสอบถามผมเลยก็ได้นะครับ เบอร์โทรผมเหมือนเดิมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis 1.8 ตัว V นะครับปี 2017 โฉม Minor Change นะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับเป็นรถของหน่วยงานที่ปลดระวางมานะครับสีบรอนซ์เงินเดิมแท้โรงงานนะครับสภาพสดๆเพิ่งแตะร้านเลยยังไม่ได้ทำการปรับสภาพหรือว่าล้างเลยนะฮะรับรองว่าสวยมากภายในก็สวยนะสำหรับคันนี้นะครับสภาพเนี่ยใหม่กิ๊กเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่าตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรถที่เพิ่งเข้าแตะร้านเมื่อกี้นะครับสำหรับโฉมคันนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบ 2 เส้นนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะฮะชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับตกแต่งด้วยไฟ LED นะครับหรือว่าไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะครับดีไซน์สวยงามมีไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีร่องรอยการ ถลอกมาบ้างเล็กน้อยตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางร้านเก็บงานให้นะครับแต่สภาพโดยรวมนะครับตัวรถเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสวยมากนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดประตูตัวรถไม่มีตกนะครับสีเดิมแท้จากโรงงานสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับราคาเดี๋ยวผมแจ้งใต้คลิปนี้นะอ่ะในส่วนของล้อและยางนะครับสำหรับล้อเป็นล้อแม็กล้อแม็กปัดเงานะครับสี two-tone นะครับ ขอบ 16 เดิมโรงงานนะครับเป็นแม็ก5รูนะฮะส่วนยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปี 2021 นะครับสัปดาห์ที่ 16 ก็ต้องบอกว่าเป็นยางใหม่เลยนะฮะ รหัสยางคันนี้นะครับ205/55 R16 นะครับผมเนี่ยเพิ่งขับกลับมาถึงร้านเมื่อกี้ด้วยตัวของผมเองเลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะผม test ให้มาเป็นเรียบร้อยแล้วคันนี้สวยมาก นะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับ body ตัวรถนะครับรอยเชื่อมรอยซีลนะครับเบ้าโช้คตัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิมรับประกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับกระจกทุกบานนะครับมีโลโก้โตโยต้านะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดไม่เคยแตกนะกระจกสวยๆรถเดิมๆติดฟิล์มให้แล้วรอบคันความหนาอยู่ที่ประมาณ 40% นะเป็นฟิล์มลามิน่าอย่างดีนะครับในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเสา ABC โครงสร้างแท้เดิมนะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ในส่วนของมือเปิดเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะครับ รถเดิมๆ สีเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆ นะครับ รับประกันโครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสภาพสดๆ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะ ผมเพิ่งขับกลับมาจอดเมื่อกี้นี้เองนะครับ ก็พามารีวิวให้ชมเลย คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ 1.8 ตัว V นะครับ 1.8 ตัว V นะครับ สีเดิมแท้โรงงาน นะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้มีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ ที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อย ด้านล่างจะมีในส่วนของไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่ง นะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ โลโก้ต่างๆ อยู่ครบทุกจุด ไฟเบรกดวงที่3นะครับ พร้อมกับไฟฟ้าให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ฝากระโปรงท้ายเปิดจากตัวรีโมทได้เหมือนเดิมนะครับ กดค้างไว้ประมาณ 1-2 วินะ เขาก็จะเด้งออกมาเองนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของนะครับ คันนี้ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูแบรนด์โตโยต้าที่มีบอดี้ขนาดกลางนะ รองมาแค่จาก Toyota Camry เท่านั้นนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนรองรับน้ำมัน E85 นะสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ มีให้ครบถ้วนติดมาจากศูนย์เลยนะครับ ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะเหมือนเดิมนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะครับ รับประกันนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ รับรองนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ไมล์เพียงแสนต้นๆนะสำหรับคันนี้ใครพลาดแล้วเนี่ยรอกัน อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัว V ตอนนี้ก็กำลังทยอยเข้ามานะครับ ก็ใกล้จะหมดล็อตของเขาแล้วนะครับ ใครที่หารุ่นนี้เนี่ยรีบสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาไวไปไวแน่นอนนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับ จุดรอยเชื่อมต่างๆ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมร่องรอยไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับ แผงฉนวนกันความร้อนรอยเชื่อมรอยซีลต่างๆเนี่ยเล็บจิกเข้าปกติโครงสร้างเดิมๆนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมโรงงานนะสำหรับคันนี้นะครับ โครงสร้างสวยมาก นะครับรถใช้งานดีนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะคันนี้สวยมากๆนะครับ แทบจะไม่ต้องเก็บงานเดี๋ยวรอล้างขัดสีทำความสะอาดนะครับคันนี้รับรองว่าตั้งขายได้เลยรถสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกัน อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะครับ มาดูพร้อมกันทีเดียว นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับสตาร์ททีเดียวติด ภายในคันนี้นะครับจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ดูสปอร์ตนะ ดูสวยมากคันนี้ก็เป็น 1.8 ตัว V ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดของ Toyota Altis ที่ผลิตมานะครับ เปิดตัวป้ายแดงล้านกว่านะครับ ราคาตอนนี้คาดว่าน่าจะไม่เกิน 600,000 นะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวราคาที่ แน่ชัดมาอีกทีเนี่ยผม ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของแผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังสีดำเหมือนเดิมนะครับ กระจกปรับออโต้มีระบบ central lock นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ถัดเข้ามานะครับแอร์ในส่วนของปุ่ม push start นะครับ engine start นะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยหนังเดิมโรงงานนะครับ แบบ 3 ก้านนะผมขอเบาแอร์นิดนึง อ่ะ พวงมาลัยหนังเดิมโรงงานนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย3ก้านแอร์แบ็ก7ใบนะครับรอบตัวรถเหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยไม่มีรอยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับพวงมาลัยสวยๆเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับปรับเสียงเครื่องเล่นได้จากตัวพวงมาลัยมีในส่วนของระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบ Paddle Shift นะครับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนไมล์เนี่ยอยู่ที่ 116,955 โลนะครับไมล์เดิมๆนะครับมือเดียวจากป้ายแดงรถประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับเป็นรถของหน่วยงานปลดระวางนะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำนะครับหน้าจอเป็น Android Touch Screen นะครับคันนี้เนี่ยมีระบบนำทาง Navigator นะครับมีระบบนำทาง Navigator นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมทางร้านนะได้ถอด SD card ออกไปนะครับก็เดี๋ยวพอตอนลูกค้ามาซื้อรถเนี่ยเขาก็จะให้ SD card กลับคืนมานะครับนะราคามันค่อนข้างแพงนะครับมันเคยมีประวัติการ ของตัว SD card เนี่ยเราต้องเก็บไว้นะครับอ่ะตัวนี้นะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับหน้าจอ Android นะครับสวยๆเลยมี Navi นะฮะเป็นตัวท็อปสุดมีกล้องถอยหลังนะครับส่วน Air เนี่ยก็จะเป็น Air Auto นะครับด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จไฟ1ช่องนะครับช่องเสียบสาย AUX USB นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบกรองอากาศนาโน PM 2.5 คันนี้มีให้ นะครับเปิดได้ตลอดเลยนะครับมีระบบการลื่นไถล VSC ครบถ้วนนะในส่วนของเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ CVT 7 speed นะครับหัวเกียร์เป็นหนังฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ลอกถุงพลาสติกเลยนะครับหน้าจอก็ยังไม่ได้ลอกถุงพลาสติกนะ นี่เห็นไหม มีโหมดสปอร์ตนะครับให้แล้วนะครับคันนี้นะครับที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆโรงงานเลยนะครับสภาพสวยมากนะครับไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดรอยการใช้งานถือว่าน้อยนะครับนี่มันคือรถที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพหรือว่าล้างเลยนะครับแล้วก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านข้างนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเมื่อกี้ตอนผมขับรถกลับมาเนี่ยผมเปิดเพลงมานะเปิดก็คือฟัง FM ฟังวิทยุมานะครับเครื่องเสียงดีมากเสียงแน่นไม่แตกนะฮะเปิดดังก็ไม่แตกเช่นเดียวกันนะครับผมขับมาเมื่อกี้สุดยอดมากเลยนะครับคันนี้สวย นะครับเบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับสามารถพับได้นะ ตัวพับเบาะเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเพียงแค่ดึงนะครับแล้วก็พับได้เลยนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้แรงด้วยนะครับคันนี้พับได้ทั้งสองฝั่งนะครับคันนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็จะมีม่านหลังให้ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นม่านดึงมือ นะครับมันม่านดึงมือนะครับแล้วก็ดึงมาเกาะนี่แบบนี้ นะครับนี่นะครับบังแดดได้ดีนะครับที่พักแขน นะครับเป็นหนังสีดำนะครับมีที่วางแก้วให้2ใบนะครับส่วนด้านหลังก็จะมีช่องชาร์จไฟเล็กๆให้2ช่องนะครับช่องเก็บของให้2ช่องเช่นเดียวกันด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับหลังคาเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยขีดเขียนไม่มีรอยเจิมนะครับคันนี้ประวัติศูนย์ตรงแท้แน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู เม็ดอาร์ตกันหน่อย ยังแน่นอยู่เลยนะตัวรถแทบจะไม่เคยโดนถอดแกะเลยนะดูดิ เม็ดอาร์ตสวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย นะครับรถสวยมากนะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็เพิ่งเข้ามาแตะร้านเมื่อกี้เลยนะ ผมเป็นคนขับกลับมาเองนะครับ ผมเป็นคนขับกลับมาเอง นะครับรถใช้งานดีนะครับ ช่วงล่างดีเครื่องยนต์แน่นนะครับ ไม่มีหลวมนะสำหรับคันนี้นะครับ สวยมากนะครับ เป็นรถโครงสร้างบอดี้เดิมๆแท้จากโรงงานนะครับ ประวัติศูนย์ตรงนะครับ ทุกระยะสามารถตรวจสอบได้นะฮะที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับ ตัวรถเนี่ยที่ผมทำรีวิวเนี่ยยังไม่ได้ทำการล้าง หรือว่าปรับสภาพเลยนะครับ คือตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมๆนะครับ แต่ร้านเมื่อกี้ผมพารีวิวเลยนะครับ ราคาเนี่ยเดี๋ยวรอหน่อยนะฮะผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ขอราคากับทางบอสไปแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อาจจะเลอะมาบ้างนะครับคันนี้ก็จอดนะจอดมานะครับ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง Duo VVTi 4 สูบเดิมโรงงานนะครับ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานเลยครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วนะ สังเกตได้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีสั่นนะครับ เครื่องยนต์นิ่งทำงานปกติทำงานดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยละกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงเครื่องยนต์ทำงานนิ่งเดิมแท้ปกตินะครับ เสียงพัดลมปกตินะฮะและส่วนของรอยแต้มสีเนี่ยยังมีให้เห็นกันนะครับ ยังมีให้เห็นอยู่เลย นะครับเดิมๆโรงงานเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยผ่าไม่เคยถอด ไม่เคยแต่งนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างแห้งนะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เดี๋ยวรอปรับสภาพคันนี้สวยแน่นอนนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจต้องการจองก่อนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สวยมากนะครับ โครงสร้างเดิมๆแท้ๆโรงงานนะครับ ส่วนตัวน็อตคานด้านในเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีรอยถอดรอยไขรอยเจิมนะครับ ก็คันนี้เดิมๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ ไม่มีรอยถอดตัวขยับของตัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงมีโลโก้โตโยต้านะครับ แก้มซ้ายขวาเดิม นะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมน็อตเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆคันหน้าเดิมน็อตไม่มีร่องรอยของการขยับ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Altis 1.8 ตัว V นะครับ ตัวท็อปสุดเลย นะครับ ปี 2017 นะครับ ปี 2017 แท้เลยนะครับโฉม Minor Change นะครับ คันนี้ราคายังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีใต้คลิปนะครับ คันนี้ก็สวยมากนะครับ เป็นตัว Minor Change ไมล์เพียง 110,000 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยที่สุดสำหรับตอนนี้แล้วนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจโทร 089-480-7362 นะครับ หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงรีบเข้ามาดูนะครับ ก่อนที่จะติดจองไปก่อนนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ